สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงพระยาพิชัยดาบหักซึ่งท่านนับได้ว่าเป็นวีรบุรุษคนสำคัญของประเทศไทยที่ได้สร้างมรดกอันควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญให้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ความกตัญญูเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและความรักชาติวันนี้ถึงเวลาที่เราจะมาพูดถึงความเป็นลูกผู้ชายของพระยาพิชัยดาบหักผู้นี้กันครับ ตามบันทึกระบุว่าพระยาพิชัยดาบหักเดิมชื่อจ้อยเกิดราวปีพ.ศ. 2284 ที่บ้านห้วยขาเมืองพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ในปัจจุบันมีพี่น้อง4คนแต่เสียชีวิตไป3คนวัยเด็กเด็กชายจ้อยมีนิสัยชอบการชกมวยมากบิดาจึงนำไปฝากกับท่านพระครูวัดมหาธาตุเมืองพิชัยต่อมาเจ้าเมืองพิชัยได้นำบุตรชื่อเชิดมาฝากที่วัดเพื่อร่ำเรียนวิชาเชิดกับพวกมักหาทางทะเลาะวิวาทกับจ้อยเสมอจ้อยจึงตัดสินใจหนีออกจากวัดโดยไม่ได้บอกพ่อแม่และอาจารย์จนถึงวัดบ้านแก่งจ้อยได้พบกับครูมวยที่ชื่อว่าเที่ยงจึงฝากตัวเป็นศิษย์แล้วเปลี่ยนชื่อจากจ้อยเป็นทองดี ครูเที่ยงรักทองดีมากและมักเรียกทองดีว่าทองดีฟันขาวเนื่องจากไม่เคี้ยวหมากพลูดังคนสมัยก่อนนั่นเองด้วยความรักที่ล้นหน้าล้นตาจนลูกหลานครูเที่ยงอิจฉาทองดีมากจนหาทางกลั่นแกล้งต่างๆนานา ทองดีเห็นว่าอยู่บ้านนี้ต่อไปคงลำบากประกอบกับครูเที่ยงก็ถ่ายทอดวิชามวยให้จนหมดสิ้นแล้วจึงกราบลาครูเดินทางต่อไป เมื่อเดินทางถึงบางโพได้เข้าพักที่วัดวังเตาหม้อปัจจุบันเขาบอกว่าเป็นวัดท่าถนนพอดีขณะนั้นมีการแสดงงิ้วจึงอยู่ดู และทำให้ท่านสนใจในท่วงท่าลีลาของพวกงิ้วแสดงจนนำไปฝึกว่ากันว่าท่านสามารถกระโดดข้ามศีรษะคนที่ยืนอยู่ได้อย่างสบายเลยทีเดียวจากนั้นทองดีท่านก็ลาพระสงฆ์วัดวังเตาหม้อขึ้นไปท่าเสาขอสมัครเป็นลูกศิษย์ครูเมฆครูมวยมีชื่อฝ่ายครูเมฆก็รักนิสัยใจคอของทองดีมากจึงถ่ายทอดวิชาการชกมวยให้จนหมดสิ้นจนอายุได้ราว18ปีทองดีนั้นได้มีโอกาสชกมวยในงานไหว้พระแท่นศิลาอาสน์กับนายถึกศิษย์เอกของครูนิน นายถึกถูกเตะสลบไป ครูนินถึงกับอับอายมากจึงขอท้าครูเมฆชกกันฝ่ายนายทองดีขอชกแทนครูเมฆและก็สามารถปราบครูนินลงได้จนชื่อเสียงของทองดีฟันขาวระฉ่อนไปทั่วเมืองทุ่งยางลับแลพิชัยและเมืองฝาง จากนั้นทองดีได้ลาครูเมฆไปศึกษาการฟันดาบที่เมืองสวรรคโลกตามบันทึกระบุว่าใช้เวลาเพียง3 เดือนก็สามารถเรียนฟันดาบสำเร็จเป็นที่พิศวงต่อครูผู้สอนยิ่งนักจากนั้นก็ไปเที่ยวเมืองสุโขทัยและเมืองตาก ระหว่างทางได้รับศิษย์ไว้คนหนึ่งชื่อบุญเกิดหรือต่อมาคือหมื่นหานรงค์ซึ่งทองดีได้ช่วยไว้ตอนที่เสือจะมาทำร้ายโดยการเอามีดแทงที่ปากเสือจนเป็นที่ร่ำลือไปทั่ว เมื่อเดินทางถึงเมืองตากขณะนั้นพระยาตากจัดให้มีมวยฉลองด้วย ทองดีเข้าไปเปรียบมวยกับครูห้าวซึ่งเป็นครูมวยมือดีของเจ้าเมืองตากและมีอิทธิพลมากทองดีฟันขาวสามารถปราบครูห้าวได้ พระยาตากจึงถามว่าสามารถชกนักมวยคนอื่นได้อีกหรือไม่ นายทองดีก็ตอบว่าสามารถชกได้ ฝ่ายพระเจ้าตากจึงให้ชกกับครูหมึกครูมวยรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำแต่นายทองดีก็สามารถปราบครูหมึกได้อีกจนเจ้าเมืองตากพอใจมากให้เงิน3 ตำลึงและชักชวนให้อยู่ด้วย นายทองดีฟันขาวจึงได้ถวายตัวเป็นทหารของเจ้าเมืองตากตั้งแต่บัดนั้นและเป็นที่โปรดปรานมากจนได้รับยศเป็นหลวงพิชัยอาสาออกติดตามไปรับใช้อย่างใกล้ชิด เมื่อครั้งกรุงแตกพระเจ้าตากได้รวบรวมคนฝ่าวงล้อมทัพของพม่าออกมาได้พงศาวดารระบุว่าได้ชุมนุมพรรคพวกพลทหารไทยจีนประมาณ1,100สับด้วยเครื่องสรรพาวุธกับทั้งนายทหารผู้ใหญ่คือพระเชียงเงินหนึ่งหลวงพรหมเสนาหนึ่งหลวงพิชัยอาสาหนึ่งหลวงราชเสน่หาหนึ่งขุนอภัยภักดีหนึ่งเป็น5 นายกับขุนหมื่นผู้น้อยอีกหลายคนจัดแจงกันคิดจะยกทัพหนีไปทางตะวันออก ต่อมาขอข้ามมาที่เมื่อครั้งพระเจ้าตากปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์เป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีปกครองกรุงนั้นพระองค์ได้โปรดเกล้าให้หลวงพิชัยอาสาเป็นเจ้าหมื่นไวยวรนาถเป็นทหารเอกราชองครักษ์ในพระองค์ในราวปีพ.ศ. 2311 พม่าได้ยกทัพมาอีก 10,000 คนสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีพร้อมด้วยหมื่นไวยวรนาถได้เข้าโจมตีจนแตกพ่ายและได้มีการสู้รบปราบก๊กต่างๆอีกหลายคราวเมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จกลับกรุงธนบุรีจึงได้โปรดตั้งให้เจ้าหมื่นไวยวรนาถเป็นพระยาสีหราชเดโชมีตำแหน่งเป็นทหารเอกองครักษ์ตามเดิมสุดท้ายเมื่อปราบชุมนุมเจ้าพระฝางได้แล้วสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงปูนบำเหน็จความชอบให้ทหารของพระองค์โดยทั่วหน้าส่วนพระยาสีหราชเดโชก็คือจ้อยหรือทองดีเดิมนะครับก็ได้โปรดเกล้าบำเหน็จความชอบให้เป็นพระยาพิชัยปกครองเมืองพิชัยอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนแต่เยาว์วัย พระยาพิชัยดาบหักจึงได้เป็นเจ้าเมืองพิชัยในราวพ.ศ.
2313 หลังจากที่ปราบปรามชุมนุมเจ้าพระฟางสำเร็จแล้วนั่นเอง ว่ากันว่าหัวเมืองฝ่ายเหนือเป็นปราการที่พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงให้ความสำคัญมาก ดังที่ปรากฏว่าโปรดให้ข้าหลวงเดิมที่ทรงไว้วางพระทัยไปรั้งเมืองอยู่ทั้งสิ้น บทบาทครั้งแรกหลังจากพระเจ้ากรุงธนบุรีสถาปนาเป็นเจ้าเมืองฝ่ายเหนือแล้ว พระองค์ทรงปรารถนาจะไปตีเชียงใหม่ที่ตกอยู่ใต้อำนาจของอังวะในเวลานั้น โดยราชสำนักพม่าได้ส่งแม่ทัพชื่อว่าโปมยง่วนมาเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ เชียงใหม่และหัวเมืองล้านนาอื่นๆ เป็นฐานกำลังสำคัญของพม่าในการกะเกณฑ์ไพร่พลและเตรียมเสบียงในการทำสงครามมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว การพิชิตหัวเมืองล้านนาทั้งปวงจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับกรุงธนบุรี เพื่อเป็นการทำลายฐานอำนาจของพม่าในการยกทัพมาตีสยามนั่นเอง ดังนั้นเมื่อพม่าจากเชียงใหม่ได้ยกทัพลงมาตีเมืองสวรรคโลก พระเจ้ากรุงธนบุรีจึงสั่งให้เมืองพิษณุโลก เมืองสุโขทัย และเมืองพิชัยขึ้นไปช่วยตีพม่าจนแตกหนีไป หลังจากนั้นพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงทรงนำทัพหลวงขึ้นมาประทับที่เมืองพิชัย เพื่อจะเสด็จไปตีเมืองเชียงใหม่ต่อไป แต่ทว่าสงครามครั้งนี้พระเจ้ากรุงธนบุรีไม่สามารถตีเชียงใหม่ได้สำเร็จ ต้องถอยทัพกลับมายังกรุงธนบุรี ลุถึงพ.ศ. 2315 เนเมียวสีหบดีแม่ทัพพม่าได้ยกทัพลงมาจากเมืองเชียงใหม่มาตีเมืองพิชัย ซึ่งพระยาพิชัยเจ้าเมืองหน้าด่านติดต่อกับล้านนาก็ต้องรับศึกครั้งนี้ โดยมีเจ้าพระยาสุรศรีบุญมาได้ยกทัพจากเมืองพิษณุโลกมาช่วยด้วย ศึกครั้งนี้เองที่ปรากฏวีรกรรมต่อสู้จนดาบหักของท่าน ในพระราชพงศาวดารฉบับพระนพรัตน์วัดพระเชตุพนฉบับตัวเขียนได้ระบุถึงวีรกรรมของพระยาพิชัยเอาไว้ว่าครั้นถึงณเดือนอ้ายข้างขึ้น โปสุพรายกกองทัพมาตีเมืองพิชัยอีก พระยาพิชัยก็ยกพลทหารออกไปต่อรบกลางทางยังไม่มาถึงเมือง เจ้าพระยาสุรศรีก็ยกกองทัพเมืองพระพิษณุโลกขึ้นไปช่วย ได้รบกับพม่าเป็นสามารถ แลพระยาพิชัยถือดาบสองมือคุมพลทหารออกไล่ฆ่าฟันพม่าจนดาบหัก จึงลือชื่อปรากฏเรียกว่าพระยาพิชัยดาบหักแต่นั้นมาส่วนข้อมูลในหนังสือประวัติพระยาพิชัยดาบหักของพระยาศรีสัชนาลัยบดีที่เรียบเรียงสมัยรัชกาลที่ 6 ได้กล่าวถึงวีรกรรมครั้งนี้ว่าพระยาพิชัยถือดาบสองมือคาดได้แน่นตามเคย คุมพลทหารออกไล่ฟันแทงพม่า ในกำลังชุลมุนฟันแทงกันอยู่นั้น เท้าพระยาพิชัยเหยียบดินลื่นเซจนล้ม จึงเอาดาบยันดินไว้ เพื่อมิให้ล้ม ดาบหักไปหนึ่งเล่ม บางข้อมูลก็ระบุว่าศึกครั้งนี้พระยาพิชัยจับดาบสองมือคาดได้ออกไล่ฟันแทงพม่าอย่างชุลมุนหน้าสมรภูมิบริเวณวัดเอกา จนเมื่อพระยาพิชัยเสียการทรงตัว ก็ได้ใช้ดาบข้างขวาพยุงตัวไว้ จนดาบข้างขวาหักเป็นสองท่อน กองทัพโปสุพราก็แตกพ่ายกลับไป จะเห็นได้ว่านะครับดาบหักมีสองแบบก็คือ 1. ไล่ฟันจนดาบหัก 2. เสียหลักแล้วใช้ดาบค้ำไว้จนดาบหัก อันหลังนี้เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่ผู้ฟังจะพิจารณากันก็แล้วกันนะ ผลจากสงครามครั้งนี้คือสามารถยันทัพของพม่าไม่ให้ลงมาตีทำให้พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงสามารถยกทัพไปตีพม่าที่เมืองเชียงใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ทรงสามารถตีเชียงใหม่ไว้ในอำนาจได้ และศึกนี้เป็นบทบาทในการสงครามของพระยาพิชัยที่เป็นที่จดจำมากที่สุดจนกลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของท่านนับแต่นั้นมา ชีวิตส่วนตัวของพระยาพิชัยนั้นนะครับท่านสมรสกับสตรีท่านใดไม่ปรากฏหลักฐานในทางประวัติศาสตร์แต่มีความเชื่อจากคำบอกเล่าและร่างทรงในยุคร่วมสมัยบอกว่าพระยาพิชัยดาบหักเมื่อได้ขึ้นปกครองเมืองพิชัยได้สมรสกับนางลำยงผู้เป็นนางสนมรับใช้พระเจ้าตากสิน พระยาพิชัยดาบหักขึ้นปกครองเมืองพิชัยฝ่ายนางลำยงจึงได้รับสมญานามว่าพระนางสาวิสุตาท่านมีลูกหลานที่สืบทอดวงตระกูลมาจนถึงปัจจุบันโดยในสมัยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดพระราชทานนามสกุลว่าวิชัยขัดคะให้ลูกหลานของท่านมีความหมายโดยอนุโลมว่าดาบพิเศษจึงนับเป็นเชื้อสายสกุลไทยที่เก่าแก่อีกสกุลหนึ่ง หลังจากสงครามที่สร้างวีรกรรมดาบหักให้กับพระยาพิชัยนะครับต่อมาก็แทบไม่ปรากฏการกล่าวถึงพระยาพิชัยในวีรกรรมเด่นๆเท่าไรนักส่วนใหญ่ระบุแต่เพียงว่าท่านยังคงทำหน้าที่รายงานราชการลงมายังกรุงธนบุรีควบคู่กับพระยาศรีสุริยวงศ์พระเมืองชัยเจ้าเมืองแพร่อยู่แต่ที่น่าสนใจก็คือสำเนาท้องตราฉบับหนึ่งได้ระบุว่าพระยาพิชัยทำความผิดจนถูกพระเจ้ากรุงธนบุรีลงพระอาญาเฆี่ยนเพราะไม่ได้ลงมาเข้าเฝ้าคำให้การระบุว่าทรงสั่งว่าเจ้าพระยาสุรศรีเจ้าพระยาสวรรคโลกพระยาพิชัยพระยาสุโขทัยลงมาเฝ้าทูลละอองแจ้งราชการครั้งก่อนทรงได้ตรัสเนื้อความด้วยจำเพาะพระที่นั่งว่าเดือน10หาราชการไม่ให้พร้อมกันลงมาเฝ้าทูลละอองจะพระราชทานความรู้วิชาการให้ต่อต้านอริข้าศึกครั้นถึงกำหนดแล้วเจ้าพระยาสวรรคโลกพระยาพิชัยมิได้ลงมาทูลละอองเหมือนเจ้าพระยาสุรศรีพระยาสุโขทัยจึงให้ถามพระยาพิชัยพระยาพิชัยสารภาพว่ามิได้ลงมาทูลละอองตามกำหนดนั้นโทษผิดหนักหนาพระราชอาญาเป็นล้นเกล้าทรงให้ลูกขุนณศาลาปรึกษาโทษและลูกขุนปรึกษาทรงสั่งให้ลงพระราชอาญาเฆี่ยนพระยาพิชัยยกหนึ่ง30 ทีเรียกทานบนไว้ให้ทำราชการสืบไปก็คือท่านถูกเฆี่ยนนะครับแต่ว่ายังอยู่ในตำแหน่งต่อไป ส่วนในศึกอาแซบุนกี้นะครับที่ว่าเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในสมัยกรุงธนบุรีพระยาพิชัยดาบหักก็ไม่มีบทบาทเด่นเท่าไรนักนะครับส่วนผู้ที่มีบทบาทหลักก็คือเจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรีสองพี่น้องนั่นเองนะครับจนหลังจากนั้นจึงปรากฏชื่อพระยาพิชัยในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรบอกว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงมอบหมายให้กลับไปเมืองเพื่อเก็บตกสกัดทัพพม่าที่ยกกลับไปอันนี้ก็มีบทบาทบ้างเล็กน้อยนะครับหรือว่าท่านอาจจะมีบทบาทมากกว่านี้แต่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ก็เป็นได้ วาระสุดท้ายของพระยาพิชัยนะครับมักกล่าวไว้หลายฉบับเช่นในหนังสือประวัติพระยาพิชัยดาบหักของพระยาศรีสัชนาลัยบดีที่เรียบเรียงในสมัยรัชกาลที่ 6 ระบุว่าครั้นสิ้นแผ่นดินพระเจ้าตากพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเสด็จขึ้นถวงถวัลย์ราชสมบัติณกรุงเทพมหานครโปรดเกล้าให้เสนาบดีเรียกตัวพระยาพิชัยดาบหักลงไปถามว่าจะยอมอยู่ทำราชการต่อไปหรือไม่ถ้ายอมอยู่จะเลี้ยงเพราะหาความผิดมิได้ พระยาพิชัยดาบหักตรองเห็นว่าฝืนอยู่ต่อไปก็คงได้รับภัยไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะตัวท่านเองเป็นข้าหลวงเดิมอันสนิทของพระเจ้าตากย่อมเป็นที่ระแวงต่อท่านผู้เป็นประมุขแผ่นดินต่อไปทั้งประกอบด้วยความเศร้าโศกอาลัยในพระเจ้าตากเข้ากราดกลุ้มในหทัยสิ้นความอาลัยในชีวิตของตนจึงตอบไม่ขอยอมอยู่จะขอตายตามเสด็จพระเจ้าตากขอฝากแต่บุตรชายให้ได้ทำราชการสนองพระเดชพระคุณสืบต่อไปภายหน้าฉะนั้นจึงโปรดเกล้าให้ประหารชีวิตเสียเมื่อพระยาพิชัยดาบหักสิ้นชีพอายุได้ 41 ปีเรื่องการประหารชีวิตพระยาพิชัยดาบหักอันที่จริงนะครับนักวิชาการระบุว่าไม่ปรากฏในหลักฐานอื่นๆอย่างหมายรับสั่งหรือพระราชพงศาวดารเข้าใจว่าพระยาศรีสัชนาลัยบดีน่าจะเรียบเรียงจากคำบอกเล่าของผู้สืบสกุลพระยาพิชัยดาบหักมาในชั้นหลังเป็นหลักแต่หลักฐานอย่างพงศาวดารระบุถึงการประหารชีวิตเชื้อพระวงศ์และข้าราชการจำนวนมากหลังการสำเร็จโทษพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วระบุว่าการประหารใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งในวันจันทร์เดือน 6 ขึ้น 4 ค่ำเมื่อเจ้าพระยาสุรสีหรือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถผู้เป็นพระอนุชาธิราชของรัชกาลที่ 1 ได้เสด็จกลับมาถึงพระนครโปรดให้จับข้าราชการที่มีความผิดขุ่นเคืองกับพระองค์ไปประหารชีวิตอีก 80 เศษจากหลักฐานจึงเห็นว่าการประหารข้าราชการกรุงธนบุรีในคราวผลัดแผ่นดินนั้นมีจำนวนมากกว่า 120 คนแล้วพระยาพิชัยดาบหักอาจจะอยู่ในกลุ่มข้าราชการที่ถูกประหารครั้งนี้ด้วยหรือไม่น่าเสียดายที่พระราชพงศาวดารไม่ได้มีตอนจบของพระยาพิชัยไว้ให้แบบตรงๆแต่การล้างบางข้าราชการแผ่นดินเก่านั้นเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่ามันเป็นการผลัดแผ่นดินแล้วก็ในการตั้งข้าราชการในแผ่นดินใหม่นี้ขุนนางหัวเมืองเหนือถูกโละออกแล้วก็ตั้งใหม่เกือบยกสำรับนอกจากนี้ในสมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็มีนามเจ้าเมืองพิชัยคนใหม่แล้วนั่นเองก็คือท่านน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับแต่เชื้อสายของพระยาพิชัยดาบหักยังปรากฏว่าได้รับราชการในสมัยรัตนโกสินทร์สืบต่อมา และเรื่องราวของพระยาพิชัยดาบหักก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ